เพื่อนลงเลยโอเค แล้วเบอร์4มันแยกไปไหนอะเบอร์4เฮ้ย ทำไมไม่ลงด้วยกันล่ะ โอ้โห ไม่เป็นไร เบอร์4เขาคิดว่าเขาอาจจะไปเก็บเสบียงหรือเปล่า ไม่ใช่เขาคิดสิเราคิด หรือว่าเขาอาจจะเก่งเขา อาจจะแบบอยู่คนเดียวก็ได้อันนั้นก็ ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมเราลงบริเวณใกล้ๆเพื่อนก่อนกันแล้วกันลงมาก็เจอลูกซองสองนัดเลยว่ะ
ได้ปืนแล้ว
อย่างเงาเลย ลูกซองที่หลายๆคนคิดว่าดีแต่สำหรับผมมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม ที่มันไม่ค่อยดีเพราะอะไรเหรอ ผมเล่นลูกซองสองนัดผมไม่เคยชนะใครเลยนานๆทีผมจะชนะนั่นเองนะครับผมในหมวดจัดอันดับ ไม่ใช่ในหมวด1-1นะหมายถึงในหมวดจัดอันดับทั่วไปนั่นเองนะครับผม คือผมต้องเล่นพวกลูกซองที่มันยิงหลายๆนัดอะผมจะสามารถแบบว่ามีเปอร์เซ็นต์ชนะมากกว่านั่นเองนะครับผมแต่ถ้าลูกซองสองนัดอะ ให้เต็มที่เลย 5% ในการชนะสำหรับผม แต่สำหรับคนอื่นน่าจะเปอร์เซ็นต์มากกว่านี้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนกันแล้วกัน คือแบบฟาร์มชิลจัดอะ ไม่มีคนเลยอะฟาร์มชิลเกิน ไม่คิดเลยเนี่ยว่าบริเวณนี้จะไม่มีคนเลยอะ แต่มันก็ดีอย่างนั่นเองนะครับผมช่วงต้นเกมทำให้เรา แบบ มีของที่จะฟาร์มตุนไว้เผื่อเวลาเจอคนเราจะได้ ตุนไว้ยิงคนได้นั่นเองนะครับผม ลงไปข้างล่างก่อนกันแล้วกันข้างล่างมีอะไรให้ฟาร์มบ้างไหมนะ ถ้าไปซ้ายมือเราขึ้นไปหาเพื่อนใช่ไหม ไม่เอาดีกว่าเราขึ้นไปบริเวณนี้ก่อนกันแล้วกัน บริเวณนี้ฟาร์มเสร็จแล้วเราลงล่างโอ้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 แล้วมาลงอะไรตรงนี้วะนี่กูเนี่ย เลือดไม่ลดด้วยโอ้พูดไม่ทันขาดคำว่าเลือดไม่ลด โอเคเลือดเพิ่มเอง สวย ด้านล่างมีกล่องยาผมเก็บกล่องยาแล้วผมเก็บเห็ด เพื่อให้แบบว่าเวลาเลือดเราแบบลดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เห็ดมันจะทำให้เลือดเราเต็มได้นั่นเองนะครับ เราฟาร์มชิวๆอ่ะ
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ชิวโพดอ่ะ โอ้โห ไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะฟาร์มชิวขนาดเนี้ย คือถ้าเป็นแบบว่าเล่นแต่ก่อนคือแบบลงตรงจุดไหนก็มีคนอ่ะพูดง่ายๆเลยแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ ไม่ค่อยมีคนอ่ะ
ช่วยด้วย
หรือเราเล่นเช้าเกินอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนั่นเองนะครับผม ซึ่งเวลาที่ผมเล่นตอนนี้คือเวลา6 โมงเช้านั่นเองนะครับผม ก็ไม่คิดว่าฝันว่ามันจะแบบว่าไม่ค่อยมีคนนั่นเองนะครับ เราวิ่งมาบริเวณเบอร์1ก่อนเลยเฮ้ย เบอร์3ล่วง เบอร์3อยู่ตรงเครื่องบินแต่ทำไมมันล่วงวะมันอยู่ใกล้ๆเรานี่หว่าไอ้เบอร์3อะแต่เบอร์4มันแบบมันแยกไปเล่นเดี่ยวแต่มันไม่ล่วง สุดเกิน ไม่มีใครตึงเท่าพี่แล้วเบอร์4 <laughs> มันตึงไงวะมันแค่ไม่เจอคน นั่นน่ะดิ ตอนนี้เราวิ่งไปใกล้ๆบริเวณเบอร์หนึ่งก่อนก็แล้วกันนะครับผม ที่ผมวิ่งไปใกล้ๆเพื่อนเพราะว่าเวลาเราเจอคนเราจะได้ช่วยเหลือเพื่อนได้นั่นเองนะครับผม โอ้ยเบอร์สี่ร่วงแล้วว่า คือผมเป็นคนที่แบบว่าชอบตุนกล่องยาสักอย่างต่ำนะ ไม่ต่ำกว่า6กล่องนั่นเองนะครับผมไม่รู้คนอื่นเขาแบบ กล่องยามากกว่าผมหรือกล่องยาน้อยกว่าผมนั่นเองนะครับผมเวลาเล่นอะ เล่นแบบจริงจังนะ คืออันนี้ผมกำลังจริงจังอยู่แต่ถ้าแบบ เป็นผมนะผมยังต่ำอ่ะ6กล่องนั่นเองนะครับผม ในการตุนกล่องยาไว้ เราต้องไปชุบเพื่อนว่ะ หวังว่าเรากลับมารอบนี้เราจะไม่เจอคนนะ ตอนนี้เรามีเหรียญ1,200เราสามารถชุบได้ทั้ง2คนเลยแต่เบอร์4มันออกว่ะ เบอร์4มึงล่วงแล้วมึงก็ออกเลยเนาะ จบกันเลยครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราชุบแค่คนเดียวก่อนก็ได้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เพื่อนไม่ต้องแล้วเราชุบคนแล้วโอเค เพื่อนไม่ต้องไปเสี่ยง เราใช้ลูกซองยาวก่อนก็แล้วกันผมเจอกล่องยาใหญ่วะ ผมลงไปเก็บก่อน เก็บได้เก็บไม่ได้วะ เราต้องทิ้งอะไรดีวะทิ้งลูกกระสุน
ขอของหน่อย
ทิ้งลูกกระสุนก่อนกันแล้วกัน ลูกกระสุนสีน้ำตาลนะลูกกระสุนปืนระยะไกลอ่ะ
ขอของหน่อย
โอ้ ผมกลับมาผมนึกว่าจะเจอคน ไม่เจอคนว่ะ คือแบบชิลเกินนะครับจังหวะเนี้ยไม่มีอะไรชิลไปมากกว่านี้แล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ยเบอร์หนึ่งยิงได้2คิวแล้วเหรอ ห่างมาคือแบบห่างมาไม่กี่นาทีเองอ่ะห่างจากเบอร์หนึ่งอ่ะเฮ้ย เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง แบ่งคิวให้กับผมบ้าง คุณคือแบบคุณจะเก็บคนเดียวมันก็ไม่ใช่เปล่าวะเพื่อน แบ่งคิวให้กับผมบ้างก็ผมก็อยากได้คิวเปล่าวะ คือตอนแรกเราอยู่ใกล้เขาเขาไม่เจอคนพอเรามาอยู่ห่างจากเขาเป็น100 เมตรเขาดันเจอคนซะงั้น โอ้โห มันก็ไม่ใช่เรื่องเปล่าวะคือแบบว่า ไอ้ มึงยิงได้อีกแล้วเหรอไอ้เบอร์หนึ่ง4 คิวแล้วเด้อ โอ้โห ผมเก็บกระสุนลูกซองโอเค ผมใส่กระเป๋าอะไรวะน่าจะกระเป๋า3ไหมวะแต่ก็ช่างเหอะกระเป๋าอะไรก็ช่างเหอะแต่มันเต็มไว คือแบบ ผมบ่นมาหลายเกมมากเลยอะคือไม่ว่าจะกระเป๋าไหนก็เหอะ มันเหมือนมันเต็มไวกว่า patch ก่อนๆนะสำหรับผมส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเต็มไวกว่า patch ก่อนๆคือแบบว่าช่วง patch แรกๆอะคือกระเป๋ามันเต็มช้ามาก ผมว่าผมไม่น่าคิดไปเองนะ ผมว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดจริงๆนั่นเองนะครับผมว่ามันเต็มช้ามากช่วง patch แรกๆอะ ซึ่ง patch หลังๆมานี่คือแบบ รับไม่ได้ ก็บอกก็เต็มไวโพดเต็มไวเกินคือแบบกูเก็บของไม่ทันอะไรเลยเต็มอีกแล้วเฮ้ยใครโหนสลิงมาวะ ไม่เกรงกลัวเลยเหรอ เกรงกลัวหน่อยสิก็ผมมาแล้วเอ้าหายไปไหนแล้ววะอ๋อลงไปข้างล่างนู่นแล้ว ใช่เปล่าวะ นู่นไงนู่นไงผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ววิ่งลงไปแล้ว ผมตามไปก่อนผมตามไปก่อน ตามไปช่วยเหลือเบอร์3ก่อน เบอร์3เรากำลังไปช่วยเพื่อน รอเราหน่อยรอเราหน่อยเรากำลังไปครับเพื่อน ผมขึ้นไปบนนี้จะมีคนมาว่าผมถือ ไม่เอาดีกว่า โอเค ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยอ่ะ
Tung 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 sahur.
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์ 3 เจอคน เบอร์ 3เจอคน ไหวเปล่านายนายไหวเปล่าพวก หวังว่าจะไหวนะ เฮ้ย เบอร์3ยังไง สู้ได้หรือเปล่า ผมไปเก็บกระเป๋า3ก่อนวะกระเป๋า3อยู่ตรงไหนอยู่นี่ไง โอเคได้อยู่เจอลูกซอง เก็บคือแบบเก็บกล่องยาก่อน ซึ่งตอนนี้คือ เรายังไม่ได้ skill เลยอะ เราไปหาตรงเบอร์3ดีกว่าเผื่อเบอร์3จะเจอคนเราจะได้ช่วยเบอร์3ยิงได้โอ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 ้ยกระตุกกระตุกแหลกๆหน่อยๆแหลกๆหน่อยๆคนอยู่ไหนแล้วจ๊ะผมไปลัดไอ้ตัวที่มันร่วง เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่หว่า เพื่อน โอเค ชุบเบอร์1มาก่อนเลยกูนี่ ได้อยู่ได้อยู่ ยังไงครับ พอดีว่าไอวอลผมเยอะโทษทีเด้อ แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ฮ่าจะหมดอีกแล้วไอวอลกูเนี่ย คือถ้ามันบุกยิงผมอะคือยังไงผมก็ไม่น่าที่จะรอดว่ะท่านผู้ชม ผมดูจากทรงแล้วโอ้โห แล้วเบอร์1มึงมาลงตรงกูทำไมครับพวก กูสาชุบมึงมึงมาลงตรงกูมึงก็รู้ว่าคนเยอะ ยังจะห้าวลงตรงกูอีก แล้ว400 ผมชุบไม่ได้ด้วยไม่ต้องชุบ 600 เห็นไหม
เพื่อนสุบ 400เลยเพื่อนชุบเบอร์สาม400เพื่อน เบอร์สามเบอร์สาม
แล้วกูชุบแบบไอ้นี่ด้วยเหมือนวงด้วยแล้วคนเห็นด้วยจุดกูอยู่ตรงเนี้ย โอ้โห ผมดูทรงแล้วผมไม่น่าที่จะชุบทันว่ะผมน่าที่จะโดนโถมอ่ะ กับไอวอลอันเดียว ผมโดนโถมแน่ๆผมพูดตรงๆเลยว่าผมโดนโถม จะพยายามดูก่อนกันแล้วกันว่ามันจะทันหรือเปล่านะ ถ้าเป็นวงคือแบบว่ามันสลับปืนวงมันก็จะไวขึ้นใช่ไหมอันนี้ลองสลับปืนไปสลับปืนมาดูนะ เอ้ยเร็วๆหน่อยสิ ไอ้วอลกูไม่มีแล้วด้วยโอ้โหแตกเรียบร้อยกูตาย ผิดเลยผิดที่เบอร์หนึ่งจริงๆพูดตรงๆเลยว่าผิดที่เบอร์หนึ่งมันดันลงตรงนี้สังงานกูสาชุบ